เอาละครับสวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะเล่นนะครับ Murad นั่นเองนะครับ Murad มาเจอกับ Omen นะครับ หมายถึงป่าของมันนะ ได้ครับผม โอเคสวย เล่นตามผมนะแล้วก็เจอแบบ Omen อ่ะ ไอเชี่ย ใครจะคิดว่ามันจะดักผมตรงนี้วะทุกคน ฮะ ผมกำลังจะบอกเลยว่าถ้าแบบเจออย่างเงี้ยเราพยายามอย่าไปเล่นกับ Omen นะครับเพราะว่า เฮ้ยเชี่ยจะตาย โหไม่ตายว่ะ เอาเลยเอาเลย ผมลืมปิดไมค์เลยทุกคน ทำให้เขาเดินแบบแล้วผมก็จะไปเติมล่างนะเป็นการคอเกมแบบว่า pro player นะครับผม เอาไปตัดเลือดนะได้ cooldown แล้วก็ตัดเลือดด้วยนะครับ ตายครับผมสวย นะครับได้ mage เข้ามาตัวหนึ่งถือว่าดีอยู่นะครับเดินตัดหลังไปนะครับแล้วก็เมื่อกี้นี้ไม่ได้กลับเมาด้วยนะครับแต่ดูทรงแล้วเขาน่าจะดักเงาผม ดักเงาผมวะโอเคกลับไปช่วยเพื่อน โอ้ยเฮีย เฮ้ยแล้ว Omen ตายด้วยว่ะทุกคนสวยเลย โอเคนะครับได้ด้วยเฮีย โอเคได้อยู่ เฮ้ยโอมามันว่ะทุกคน มันเดินแปลกมากเลยนะโอมานะครับจริงๆมันไม่ควรทำอย่างนั้นนะเพราะว่ามัน ฝั่งมันไม่มาเลยนะไม่มีใครมาเลยนะครับมีแต่ฝั่งเรา ถ้าเจอโอเมนเนี่ยอย่าไปเล่นนะครับ รอมันล็อกก่อนนะ ผมแนะนำเลยว่ารอล็อกก่อนแล้วไม่ โอเคตายครับผมตายตัวผมบอกแล้ว โอเคผมนึกว่าแท็บไม่ใช่แท็บเรานึกว่าแท็บศัตรูนะครับ เมื่อกี้ป่าไอโลมันมั่วนะครับถ้าโลมันไม่มั่วเนี่ยไฟเมื่อกี้เนี่ยอาจจะพลิกก็ได้นะครับ เฮ้ยจะตายเฮียเอ้ยมันไม่ได้มั่วแต่มันทั่วถึงแล้ว ไงทุกคน ผมว่าหยิบไอ โอมาเอ้ย Murad ผมว่าหยิบ Murad มาทุกเกมยังได้เลยทุกคนใช่ปะ แต่ว่าอย่างที่บอกครับเราสามารถเลือกได้นะว่าเราจะไปเจอกับตัวไหนเงี้ยบางทีเจอ Omen เราก็เลือกที่ไม่สู้ได้นะครับไม่จำเป็นต้องบวกเสมอไปนะ แล้วเกมนี้เพื่อนเราเล่นได้เลยนะเพื่อนเราแบกด้วยนะ เราก็ทำหน้าที่ของเราได้เต็มประสิทธิภาพเหมือนกันนะครับ ไปช่วยเพื่อนก่อน ตัวสตันนะ โอมาหิวมากเลยนะ <laughs> มันเดินดุยๆมาเลยอะ เดินผมพุ่งติดนะโอเคกลับก่อน โอเคครับตอนนี้ทรงเกมเรา snowball ได้แล้วนะครับแล้ว roam เขาเหมือนจะตายด้วยนะ โอเค roam ตายสวยครับผม ไวโอเลตมันจะโป๊กผมนะ โอเคนะครับ อันนี้เป็นการแบบว่าหาตังค์นะ ถ้าช่วงที่เราหาตังค์แล้วแบบว่า ช่วงได้เปรียบอะคือช่วงที่เราควรจะหาตังค์ที่สุดนะเพราะเราเนี่ยเป็นตัวที่ late มันแรงอยู่แล้วนะฉะนั้นก็พยายามพาตัวเองไปให้ถึง late ที่สุดให้เร็วที่สุดนะเพราะว่า เราไม่รู้ว่าเราจะโดนพลิกตอนไหนนะครับ ขอแดง ก้าวไปซี พยายามพาตัวเองไป late ที่สุดให้เร็วที่สุดนะครับแล้วก็ตัดเลือดเนี่ยผมก็แนะนำให้ออกนะ กันโดนเพื่อนด่านะครับ <laughs> ไม่ใช่ออกแล้วแบบตัดโอมงตัดโอเมนอะไรกันเพื่อนด่าเราเนี่ยนะครับ ไม่ออกตัดเลือดเนี่ยโดนด่าแน่นอนนะครับ ถ้าออกตัดเลือดแล้วตายแล้วกากอ่ะเพื่อนเราจะลดความโกรธเราลงนิดหน่อยนะครับ เพราะตอนนี้เราไม่ได้เป็นพระเอกอะไรขนาดนั้นนะเพื่อนเราเล่นได้นะครับแต่เพื่อนเราโดนล็อกละโอเคกำลังไป โอ้โหยากละทุกคน โอเคมันมั่วนะครับมันมั่ว มั่วแล้วมั่วแล้วปักมั่ว เหลือกบอกเลยว่าเหลือกเจอเซฟิต เซฟิตแรงนะ เฮ้ยทุกคนแล้วเราทิ้งเงาเราเลือกทิ้งเงาดีนะครับ ผม ulti ผิดทางว่ะทุกคนผมกด ulti auto เมื่อกี้นี้มันอยู่4ตัวนะครับแล้วก็โอเมนอยู่ใน fight เมื่อไหร่นะครับอย่าฟรีอย่าเข้าไปฟรีเด็ดขาดนะครับรอโอเมนจับก่อน เพราะแน่นอนเขาเล่นโอเมนเขาโฟกัสเราอยู่แล้วครับ อันนี้คือบอกตัวเองเลยนะเพราะว่าบางทีเนี่ยผม อยากจะเข้าไปทำ damage ไป poke อะไรเงี้ยนะครับ แย่ละทุกคนทีมไฟไม่ดีป่ะ โอเมนจับไปแล้วนะ ตาย2โอเค โอเมนไม่มีจับนะผมมี2วิแล้วก็หนีปุ๊บปุ๊บพอดีครับผม โอเค ได้อยู่นะครับเป็นไปตามแมนแมนอยู่นะครับผม โอเค <laughs> ได้อยู่ dark มาตรงนี้ด้วยทุกคนเชียร์แล้วผมโดนตัดหลังว่ะ ปล่อยมันตัดหลังไปนะเราใกล้ใกล้ late แล้วครับเราใกล้ late แล้วประมาณ 3-4 พัน ประมาณนี้เดี๋ยวเคลียร์ dark ก่อนค่อยกลับก็ได้ครับไม่ต้องรีบนะ ต้องรีบแหละ <laughs> จริงๆต้องรีบรีนะครับ แต่ผมว่าไม่มีใครมานี่ผมหรอกผมก็เลยตัดคลิปรอแล้วกัน หายละผมพยายามดู minimap ด้วยนะครับ minimap เนี่ยสำคัญนะครับ ผมโดนปิดละผมโดนปิดละผมโดนปิดละฮิวไม่โดน โอเคครับการเงินเราตอนนี้เหลือแค่ 2,400 เงินเราจะตันแล้วนะครับ แล้วก็ก่อเกิดเนี่ย จริงๆก็ควรจะออกแหละแต่ว่าผมน่าจะไม่ออกนะครับ <laughs> เน้น damage เลย ถ้าเราไม่ออกตัดเลือดเราจะออกอะไรวะเราไม่ออกก็ไม่เราไม่ออกอันนี้เราจะออกอะไร โดนจับแล้วครับเพื่อนโดนจับแล้ว เฮ้ยเชี่ยไม่ไหวเพื่อนไม่ไหววะ เชี่ยแล้วทุกคนแย่ละ โดนสวนวะ มันมี ulti เมื่อไหร่ไม่รู้นะครับ เกือบตายวะเชี่ยละ โดนกดดันทุกคนให้เธอแพ้เงี้ยวะ เชี่ย <laughs> โคตรแรงเลย โหเชี่ยเกือบตายทุกคนอย่างน้อยก็พอ slow มันได้อยู่ครับ พอแบบว่าหยุดเบรกเกมเสิร์ฟมันหน่อยอ่ะ โอเคดีที่โดนแค่นี้นะครับเขาถอยไปก่อนนะ ถ้าแพ้นี่ก็ ไม่ได้ลงนะ <laughs> ผมรู้ว่าคนดูอยากเห็นผมชนะเว้ยถูกต้องปะ ผมก็เป็นเหมือนกันเวลาผมดูพวกพี่กิจงายอะไรเงี้ยผมก็อยากเห็นเขาชนะนะครับ โอ้โหเชี่ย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  เจ็บจัดอะ เราไปแยกสู้มันไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่นี้หน้าที่เราคือเอาพวกป่าพวก carry นะครับ Dark 15จะเกิดแล้วปะไม่เกิดโอเค เอาแล้วตัวนี้ได้ก็ดีครับมัน ทำให้ทำ wave ต่อไปได้ง่ายครับโอเค ulti ละ โอเคได้ dark แบบไวๆครับผมกลับครับผม กลับบ้าน ต่อไปออกเป็น ก่อเกิดนะครับเอาไว้ save นะแต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยอยากออกนะ แต่เจตนาจริงๆอ่ะคือผมกลัว Omen ไงเพราะว่า Omen เวลามันจับมัน teamfight มันเก่งนะครับต้องให้เพื่อนเราไปโดนจับอะไรอย่างงี้ก่อนนะครับ อย่าไปฟรีมึงโดน Omen ล็อกนะเว้ย เก็บ stack ครบละ ผมก็จะไม่ค่อยฟรีนะเพราะว่าโอ้ยเชี่ยเชี่ยเฮียเชี่ยเมื่อกี้ผมต้อง ulti นี่ว่าโอ้ลืมตัวเฉย เดี๋ยว Dark 15จะเกิดแล้วครับ เพื่อนเล่นเหรอวะเพื่อนเล่นนั้นนะเพื่อนเล่นนั้นนะ เดี๋ยวดูเพื่อนนะครับ ผมโฟกัสไวโอเลตนะ ไวโอเลตตายครับผมสวย นี่คือสิ่งที่เราควรทำที่สุดนะก็คือโฟกัสพวกตัว damage ของเขานะครับก็พวกป่าพวก carry พวกเนี้ยนะครับ คิวในล่างเราเข้าพอดีนะ โอเคได้เจ็บได้เจ็บได้เจ็บนะครับได้เจ็บ เวลาเราทำเขาเจ็บได้ไงมันทำให้ โอเคเราตัดหลังได้นะ โอเคคลิปในล่างเข้าแล้วครับ โอเคครับเราเก็บ stack เรียบร้อยครับโอเคเราเอา dark ได้นะ โอเค dark ดีกว่าครับ dark ดีกว่า แต่เรา low นะครับแต่ว่าเขาเกิดครบแล้วน่าจะไม่ได้นะครับ เอา dark ไม่น่าทันแล้วรอเซตใหม่ดีกว่าแล้วเพื่อนเราตายด้วยนะครับจบเลย เรียบร้อยครับ carry เราแหลมนะ ไม่รู้ว่าความเสียหายเนี่ยจะขนาดไหนนะครับถ้าเสีย dark ทุกอย่างก็เหมือนจบนะครับที่เราได้มาเมื่อกี้นี้นะต่อไปก็ แข็งครับ เกิดแข็ง เคียวนะครับที่จำได้แค่นี้นะ เอ้ยถ้ามันจับผมตายแล้วนะ เพื่อนเราดึงไปแล้วนะครับโอเคได้ สวยสวยผมโฟกัส mage ก่อน โอเคโอเคโอเคโอ้มันไม่โฟกัสผมนะ โอเคผมไปละผมไปละ ตายไหมไม่ตาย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 ไม่ตาย เชี่ยไม่ตายว่ะทุกคน มันไม่ตายว่ะ แต่ผมเดินไล่อย่างนี้ได้นะเพราะว่าเรามี skill 1 skill 2เนี่ยโอเมนมัน skill หนีไม่ค่อยมีครับ เฮ้ยทำงี้ทำไมอ่ะถ่วงเวลาเหรออาจารย์ อุ้ย ถ้าเมื่อกี้ผมตีไม่ติดนะผมแตกผมบอกเลยว่าผมแตก เกือบแตกละเงินเลือดเหลือเท่าไหร่1,300นะครับเอา dark ได้เลยเลือกผมตอนนี้ผมเลือกเป็น ไม่ dark ก็ป้อมนะครับต่อไปครับเซตเป็นเคียวไว้เลยครับ ฝีมือผมก็ไม่ได้โหดนะครับแต่ว่าพอจะขายเคียวขายเกิดได้อยู่เนาะ นะครับเขาเริ่มดันมาแล้วนะเพราะเขาคิดว่าเรากำลังจะเอา dark อยู่นะครับแต่เราไม่ได้เอานะ มันมาฟรีแค่มันมาฟรีไม่นี่หรอก เจ็บครับเจ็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 บแล้วเราไล่เขาเจ็บได้นะตอนนี้ดูจาก position การเดินนะครับ ไวเลตแหลมนะ ไม่ทันไปทุกคนไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ผมหันไปตี creep ทุกคน ผมหันไปตี creep โอเคถอยถอยถอยครับผมถอยละผมถอยละ ได้ dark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  ครับผมได้ dark ได้ dark มันตายแล้วมันตายแล้ว นะครับเมื่อกี้นี้ก็ฟลุกนะ วัดเมื่อกี้ผมไม่คิดว่าผมจะตีถึงเหมือนกันนะ ถือว่าได้อยู่นะครับเราคุม map พวกอะไรพวกนี้ดีนะครับคุม map ดีมากเพื่อนเราเพื่อนเล่น ค่อนข้างจะแบกนะครับเพราะตอนนี้เราเซตเคียวเซตเกิดพร้อมยังวะ เคียวเกิดแข็งแล้วค่อยเคียวนะ แล้วก็กดตรงอันนี้ไว้นะโอ้ยเพื่อนปล่อย dark พอดีเลยนะครับ เฮ้ยมันจับแล้วมันจับแล้วโอ้โหเพื่อนเราเรียกจับได้วะแต่ว่าที่เพื่อนเราเสีย flicker ด้วย <laughs> อีซิด เหมือนเดิมครับเราต้องเล่นฟรีนะครับแล้วเราก็พยายามอย่าโดนโฟกัสนะ ผมจะไปโฟกัสแค่ carry นะเพื่อนเราเปิดละเพื่อนเราเปิดละเพื่อนละ ตาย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 โอเคตายตายตาย carry ป่าเขาตายครับโอเมน roam เขารับอยู่นะโอเค โอเค เจ็บครับผม โอเคชนะครับผม ประมาณนี้สำหรับเกมนี้นะครับก็ เอาจริงอ่ะ Omen ถ้ามันไม่ได้แบบว่าอันนี้พูดแบบตรงๆนะอย่าหาว่าผมแบบขิงเลยอะไรเลยนะ <laughs> เวลา Omen แบบเวลามันเป็นทีมที่มันไม่ใช่ทีม5จริงอ่ะมันจะ เวลาหยิบมาแก้พวก Murad พวกเนี้ยถ้ามันไม่ได้เป็นทีมเวิร์กจริงอ่ะผมว่ามันค่อนข้างที่จะแก้ยากอยู่ครับเพราะว่าเราเลือกได้ยกเว้นแบบว่าเป็น Murad ที่ประมาทอะไรเงี้ยเข้าไปฟรีอะไรเงี้ย นะครับแต่ว่าเกมนี้ผมดีอย่างหนึ่งเพราะว่าผมมีเนี่ยไง มี carry เอ้ยไม่ใช่มี carry มี มาหลอดนะครับคอยเปิดให้ผมตลอดแล้วก็ไปรับพวกการจับตลอดสังเกตนะครับผมโดนจับแค่ต้นเกมทีเดียวเองมั้งแล้วก็ ครั้งที่2ก็คือช็อตสุดเกือบสุดท้ายเลยนะครับผมโดนจับแค่2รอบเอง นะครับก็ถือว่าเพื่อนเราแบกมากๆแล้วก็เซฟิตเนี่ย เม็ดส้มปะวะ เม็ดโอเคระดับประเทศเฉยๆนะครับก็ถือว่าโหดโอเคเลยนะแล้วก็ mage เราเนี่ยก็ถือว่า ก็ทำ damage เยอะอยู่นะครับประมาณนี้เลยนะครับก็ผมจะแนะนำทุกคนนะว่าการที่จะหยิบฮีโร่อะไรพวกเนี้ยนะครับก็เราต้องดูเฉยๆว่าเราสามารถสู้ฮีโร่ตัวนี้ได้หรือเปล่านะครับถ้าเราสู้ไม่ได้เราก็ไปทำอย่างอื่นนะครับอย่างเช่น Murad เนี่ยมันเป็นตัวที่ flexible เขาเรียกว่าอะไรวะมันไม่ใช่ flexible สิมันยืดหยุ่นอ่ะมันสามารถที่จะเลือกเล่นได้ว่าเราจะเล่น fight นี้หรือว่าไม่เล่น fight นี้หรือว่าเราจะโฟกัสที่ใครนะครับจะทำให้เกมนี้เล่นง่ายขึ้นนะเนี่ยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ draft ตัวเนี่ยฝั่งเขา draft ตัวเสียเปรียบนะเพราะว่าผมสามารถฟันป่า mage carry ตายได้เลยนะครับประมาณนี้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจริงๆแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าเจอกันครับผมบ๊ายบาย